ว่าข้อดีข้อเสียก็คือ ข้อดีอ่ะคือมันสนุกมากเลยก็คือสำหรับคนที่ชอบแนวแบบว่าสืบสวนสอบสวนชอบตั้งปัญหา
การวิเคราะห์
ชอบตั้งคำถามการวิเคราะห์เนี่ยจะเหมาะมาก ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ มันเล่นได้แค่รอบเดียวก็คือ ถ้าคนที่เคยไปเล่นไปแล้วก็จะรู้เฉลยไปแล้ว
อ่า
มันก็จะไม่สนุก
หรือคนที่แบบเคยเล่นเนื้อเรื่องนั้นแล้วก็จะอันนี้ไปเลย
ก็จะไม่สนุกไปเลย
หรือคนเคย
ก็คือถ้าเกิดเราจะเล่นอ่ะ
อ่านข่าวอะไรเงี้ย
ในเฉพาะกลุ่มเรานะก็คือต้องแยกเรื่องที่เรานี้ไปก่อน
ใช่ อืม ใช่เล่นเรื่องที่เราเล่นออกไป
แต่ว่าถ้าไปกลุ่มอื่นก็เราเป็นผู้ดำเนินเกมไปเลย
ก็ ใช่ ก็คือไม่ต้องทำการสับผู้ดำเนินเกมก็ได้
โอเค
ครับ
ว่าให้เขาเล่นกันแล้วเราก็นั่งดู
ใช่
เออ
ใช่ซึ่งเกมเนี้ยมันออกมาแล้วทั้งหมด3บล็อก
กัน
ก็คือ
อืม
มีทั้งหมด150เรื่อง
อืม
ถ้านับรวมๆเนาะซึ่งผมได้กล่องแรกมาชื่อว่าปฐมบทนะครับ
โอเค
มันจะมี2กล่องผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่คิวไปหา
ถ้ากล่องสองอาจจะมัธยม กล่องที่สามอาจจะมหาลัย
ได้มหาลัยบทอันนี้เหรออันนี้มุกอะไรเนี่ย
อืม อ้าวไม่รู้
<laughs> โอ้ปล่อยมันเซอร์ขนาดนั้นเลยเหรอคิว
สุดท้ายน่าจะปัจฉิม
อ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่อะไรนะประถมแล้วนะ
ประถมแล้วมัธยม
แม่